สวัสดีครับ ได้เวลาเจาะกีฬากับบิ๊กจ๊ะครับ เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ หลังจากจบเรื่องเด่นเย็นนี้ เรามาพบกันตรงนี้ครับ เจาะกีฬากับบิ๊กจ๊ะทางเพจของ สาม plus News ครับ ชมได้ทั้งทาง YouTube และ Facebook ครับ ในขณะที่วันนี้ครับที่โรงแรมอเล็กซานเดอร์ คุณณัฐวุฒิเรืองเวชประธานจัดการแข่งขันกีฬา Thailand Open Master Games ครั้งที่ สาม พร้อมด้วยคุณวิวัฒน์วิกรันตโนรส เลขาธิการสมาคมกีฬาผู้สูงอายุไทย ประกาศความพร้อมและแถลงความร่วมมือกันของภาคีสมาคม สิบเจ็ด ชนิดกีฬา เพื่อสืบสานเจตนารมณ์ในโครงการการแข่งขันกีฬาสูงอายุระดับประเทศ และวิวัฒนาการของกีฬาผู้สูงอายุในระดับสากล ผ่านการแข่งขันกีฬา Thailand Open Master Games ครั้งที่ สาม ระหว่างวันที่ สี่ถึงสิบสอง กุมภาพันธ์ ช่วงปีหน้าที่จังหวัดชลบุรี งานนี้สมัครนักกีฬาตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ธันวาคมนี้ครับ จนถึง สิบ มกราคมปีหน้า สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Page Thailand Open Masters Games ครับ ทั้งหมดนี้คือเจาะกีฬากับบิ๊กจ๊ะครับ กลับมาพบกันในวันพรุ่งนี้เวลาเดิมครับ วันนี้ผมลาไปเลย สวัสดีครับ